คนที่ทำดีทุกอย่างแต่โลกมันก็ยังไม่หมดไปสักที
ยอมรับผิดและขอโทษแบบไม่มีข้อแก้ตัวใดๆค่ะดีเจมะตูมเตชิน และเอามายอมรับว่าตนเองติดเชื้อโควิด -19 แต่กลับโดนสังคมประณามไม่หยุดว่างานปาร์ตี้วันเกิดเป็นต้นตอทำให้เกิด super spreader ในวงกว้าง ซึ่งมะตูมสารภาพผิดว่าหลังทานอาหารกับคุณแม่และเพื่อนๆแล้ว ก็ได้ซื้อเหล้าจากภายนอกโรงแรมเข้าไปดื่มกันในห้องพักจริงค่ะ
ถ้าตูมเลือกที่จะอยู่บ้านในวันเกิดตัวเองมันคงจะไม่มีเรื่องราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาเลยแล้วก็คือจะไม่มีใครเดือดร้อนจากสถานการณ์และเหตุการณ์ในครั้งนี้เลยครับ ตูมไร้จิตสำนึกและไร้ความผิดชอบ ต่อส่วนรวมครับ ได้รับคำด่าทอมากมายจากสังคมซึ่ง มันแฟร์ครับมันแฟร์ครับตูมยอมรับว่ามันมีการดื่มเหล้าในห้องจริงๆซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรมหรือว่าเป็นเหล้าที่สั่งจากโรงแรมโรงแรมไม่มีการขายเหล้า แต่เพื่อนตูมหลายคนที่เขามาหาทีหลังมีการหิ้วเหล้ามาเป็นขวดเลยเรื่องการใช้สารเสพติด ในงานตูมมีคนเห็นว่าตูมแบบมัดฉีดเข้าเส้นทำคืออธิบายเป็นช็อตๆๆได้เลย ไม่จริงนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องบ้านปาร์ตี้ที่บ้านอัมย่านอะไรรังสิต คนมา50คนตูมเอาผู้ชายมาอีก15คนมาลุม แบบใช้คำว่าเซ็กหมู่ คือไม่เป็นความจริงนะครับจำนวนคน 60-70 คนตูมไม่ได้มีเอาตัวเองไปเสี่ยงเจอคน 60-70 คนอยู่แล้วข่าวที่บอกว่าตูมโทรสั่งลา รุ่นพี่ในวงการแล้วก็ใส่เครื่องท่อหายใจกำลังจะตายแล้วก็คือไม่เป็นความจริงนะครับอ่ะส่วนเรื่องข้าวโอ๊ตเนี่ยตูมขอโทษ จริงๆครับที่ตูมเคยให้สัมภาษณ์ในรายการไปว่าไม่มีเพื่อนดารามา ตูม ไม่รู้มาก่อนจริงๆครับว่าข้าวโอ๊ตเป็น ดาราจริงๆนะครับจริงๆจากใจจริงเลยคือต้องยอมรับว่าอันนี้ตูมพูดสั้นๆนะครับข้าวโอ๊ตคือแฟนของน้องสาวของตูมคนหนึ่งที่ตูมรักมากคนหนึ่งก็คือน้องแอมอันนี้ขอพูดชื่อเลยนะครับซึ่งแอมก็เป็นคนที่มาเซอร์ไพรส์เราในวันเกิดต้องขอโทษข้าวโอ๊ตด้วยนะครับที่พี่ไม่รู้ขอโทษจริงๆครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้น้องแบบมาติดจากการคลัสเตอร์จากคนในงานของตูมพร้อมให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วนครับจะไม่มีการหนีความผิดเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าตูมที่เล่ามาทั้งหมดจะเป็นการบิดเบียนข้อมูลอะไรข้อมูลต่างๆนะครับเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ได้มาเอาหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงแรมตั้งแต่ตูมเดินก้าวเท้าเข้าโรงแรมจนออกเข้าโรงแรมเนี่ยไปหมดแล้วกล้องทุกมุม จำนวนคนทุกสิ่งทุกอย่างคือตามที่รัฐแถลงเลยครับ
ขณะที่นางเอกสาวแต้วณฐพรก็โดนวิจารณ์ถึงความไม่รับผิดชอบต่อสังคม หลังเธอแวะไปซื้อกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปในร้าน ทั้งที่ยังกักตัวไม่ครบ 14 วันทำให้ร้านกาแฟดังกล่าวต้องปิดเพื่อ big cleaning เป็นการด่วน จนเจ้าตัวต้องออกมาขอโทษทุกคน และพร้อมรับผิดชอบความเสียหายทุกกรณี ทั้งยังโชว์ผลการตรวจรอบที่ 3 หลังกักตัวครบ 14 วัน ซึ่งผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดค่ะ กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียลหลังสตรีข้ามเพศพันล้านแอนจักรพงษ์ออกมาแฉเรื่องราวความรักหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มคลินต์เหตุเพราะฝ่ายชายเซ็กซาดิสแต่ดันไปพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 นางงามจักรวาลแคทริโอนาเกรย์อดีตแฟนเก่าของหนุ่มคลินต์เช่นกันว่าเคยเจอเหมือนเธอจนรับมือไม่ไหวชาวเน็ตเลยถล่มแอนซะเละว่าไม่สมควรพูดเพื่อความสนุกปากและไม่ควรเอาชื่อของนางงามคนดังมาพูดเพราะมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วงานนี้เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงน้อมรับผิดกับสิ่งที่ได้พูดไปค่ะ
ต้องบอกเองว่าเราต้องเรียนรู้เองว่าต้องไม่พาดพิงบุคคลที่3นะคะแล้วก็ต้องนะคะไม่เอาเรื่องเซ็กส์นะ คือมาคุยบนหน้าจอสิ่งที่เราควรต้องทำก็คือว่าเอาเฉพาะตัวเราเนี่ยแหละนะคะมันควรไหมในการทำมันไม่ควรก็กราบขอโทษขออภัย
ยิ้มออกเบาๆค่ะซือเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดาที่เผยว่ารู้สึกสบายใจทันทีหลังโมเดลลิ่งเช้านายพงศักดิ์มั่นคงวิวัฒน์วัย 54 ปีที่ทำอนาจารล่อลวงเด็กถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำจังหวัดสงขลาแล้วซึ่งทางพนักงานสอบสวนยื่นเรื่องฝากขังผลัด 2 สั่งคัดค้านการประกันตัวงานนี้ซือเจ๊บุ๋มที่ออกมาแฉแบบไม่เกรงกลัวใครก็ยืนยันพร้อมสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อขจัดคนชั่วค่ะ
สบายใจขึ้นไหมครับพอเขาเริ่ม
ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นพอเขาอยู่ในคุกดิฉันก็กล้ากลับบ้าน
กับคดีนี้ต้องสู้ไงต่อไปไหม
คดีอื่น3 ปีก็ทำมาแล้วค่ะ3 ปีก็ลุยมาแล้วดังนั้นคดีนี้จะกี่ปีบุ๋มก็จะสู้ให้เต็มที่ค่ะจะเอาให้ถึงที่สุดค่ะมีหลายคนบอกว่าในวงการยังมีอีกเยอะ ก็จัดมาค่ะ ถ้าในวงการมีคนอื่นอีกเอาเลยค่ะบอกมาได้เลยค่ะดิฉันก็จะลุยอย่างนี้อีกเพราะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบอะค่ะเราทำงานกันทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะแต่พวกเหลือบไหลที่มาหาผลประโยชน์โดยเฉพาะการเอารัดเอาเปรียบและการอนาจารอันนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นค่ะ